ถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่ขอนแก่นจะชาร์จที่ไหนได้บ้าง ซื้อรถไฟฟ้าตอนนี้สถานีชาร์จพร้อมใช้งานแค่ไหน สถานีชาร์จที่มีอยู่อยู่ในสภาพแบบใด เดี๋ยวโอ๊ตพาไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊ต BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพาไปดูสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า สาธารณะในจังหวัดขอนแก่น ที่เปิดพร้อมใช้งานแล้วว่าอยู่ในสภาพแบบใด ทั้งแบบ AC และ DC ทั้งหมด 10 สถานีชาร์จด้วยกันครับ เริ่มต้นที่สถานีแรกที่ใกล้กับโชว์รูมของเรามากที่สุด ก็คือสถานีเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ และนี่ก็เป็นสถานีชาร์จที่ 1 ของเราครับ เป็นสถานีชาร์จเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ อยู่บริเวณอาคารจอดรถชั้น 1 ใกล้ๆกับที่จอดรถซุปเปอร์คาร์ครับ จะเป็นการชาร์จฟรี 2 ชั่วโมงต่อครั้งต่อวันครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีชาร์จแห่งที่ 2 ของเรานะครับ อยู่ในปั๊มปตทใกล้แยกเจริญศรีขอนแก่นครับ และสถานีนี้จะมีทั้งหมด 3 หัวชาร์จ ก็จะมี AC CCS แล้วก็ CHAdeMO ครับ สถานีนี้ใช้คำว่า EV Station Pass ครับ เป็นสถานีชาร์จของปตทครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชัน EV Station Pass แล้วก็ผูกบัตร แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ ตอนนี้ผมพามาถึงสถานีที่ 3 ครับ ซึ่งอยู่ในปั๊มปตท หลังโรงพยาบาลราชพฤกษ์ริมถนนมิตรภาพครับ ปั๊มนี้จะเป็นสถานีชาร์จของ EV Station Pass ของปตทครับ มี 3 หัวด้วยกันคือหัว AC CCS และก็ CHAdeMO ครับ ตัวสถานีชาร์จจะอยู่หน้าคาเฟ่อเมซอนแล้วก็ใกล้ๆกับร้านไก่เท็กซัสเลยครับ และนี่ก็เป็นสถานีชาร์จที่ 4 ของเรานะครับ PA Volta ในปั๊มบางจากตรงข้ามดูโฮมขอนแก่นนั่นเองครับ และในปั๊มนี้ก็จะมีตู้ชาร์จอยู่ด้วยกัน 2 ตู้ด้วยกันนะครับ ตู้นี้ก็จะมีทั้งหัวชาร์จแบบ AC ครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จแบบ CCS Type 2 ครับ แล้วก็ CHAdeMO นะครับ เป็นหัวชาร์จแบบ 3 หัว และส่วนใหญ่ของ BYD ของเราก็จะใช้เป็นหัวชาร์จ CCS Type 2 ตัวนี้นะครับ และอีกตู้ชาร์จหนึ่งก็จะเป็น CCS แล้วก็ CHAdeMO นะครับ การชาร์จก็จะใช้แอปพลิเคชันของ PA Volta นะครับ แล้วก็การชำระเงินก็เป็นการเติมเงินเข้าไปผ่านตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็จะมีการหักจากตัวแอปพลิเคชันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชาร์จแห่งที่ 5 ก็คือสถานีชาร์จ Evo ที่อยู่ในศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ 5 จังหวัดขอนแก่น อยู่บนถนนมิตรภาพทางไปอุดรธานีก่อนถึงอำเภอน้ำพองนะครับ ใกล้ๆกับ ขนส่งแห่งที่ 2 จังหวัดขอนแก่นครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวชาร์จทั้ง AC มี combo ก็คือ CCS แล้วก็ CHAdeMO ครับ ตัวนี้มีทั้ง 3 หัวชาร์จเลย ซึ่งก็สามารถชาร์จรถยนต์ BYD ของเราได้ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชาร์จที่ 6 ของเราแล้วนะครับ สถานีชาร์จที่ 6 ของเราอยู่ที่โรงงานไฟฟ้าน้ำพองครับ เป็นสถานี Elex by EGAT เป็นสถานีที่ชาร์จได้เร็วถึง 90 กิโลวัตต์ แล้วก็มีหัว AC ซึ่งชาร์จได้ 7.5 กิโลวัตต์ครับ ตัวนี้ก็จะใช้แอปพลิเคชันของ Elexa นะครับ ตัวนี้จะชำระเงินผ่าน Elexa แต่การมาชาร์จที่นี่ด้วยความที่เป็นสถานี ที่อยู่ในตัวโรงไฟฟ้านะครับ จะต้องมีการแลกบัตรที่รปภ.แล้วก็ขับตามเส้นทางเท่านั้นนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมครับ เราเดินทางมาถึงสถานีที่ 7 ของเรานะครับ อยู่ในปั๊มบางจากเมืองเก่า อยู่ใกล้ๆกับบ้านกุดกว้างขอนแก่นนะครับ อยู่ทางออกเมือง อยู่เยื้องๆกับบขส.3 ครับ สถานีนี้ก็จะเป็นสถานี PA Volta นะครับ ซึ่งก็จะมีหัวชาร์จทั้งหมด 3 หัวใน 1 ตู้นะครับ ในตู้นี้ก็จะเป็น AC เป็น CCS แล้วก็เป็น CHAdeMO ครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งก็จะเป็น CCS แล้วก็ CHAdeMO ครับ ตู้นี้ก็จะมี 2 หัวชาร์จนะครับ สามารถจอด 2 คันได้เลยพร้อมกัน การจ่าย ชำระเงินก็ชำระผ่านตัวแอปได้เลยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สถานีชาร์จแห่งที่ 8 ของเราแล้วนะครับ อยู่ในสถานีบริการน้ำมัน PT ก่อนถึงตัวอำเภอบ้านไผ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ที่ชาร์จแรงที่สุดนะครับ 125 กิโลวัตต์ครับ ของ Elex by EGAT ครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านกาแฟพันธ์ไทย แล้วก็มินิมาร์ทของ ตัวปั๊มด้วย ถ้าใครมาชาร์จที่นี่ก็สามารถนั่งทานกาแฟ หรือเข้าไปซื้อของรอได้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีชาร์จที่ 9 ของเราแล้วครับ เป็นสถานีชาร์จ EV Station Plus ในปั๊มปตท.บ้านไผ่ ขาออกนะครับ ที่มี NGV อยู่ด้วย ในปั๊มนี้ก็จะมีของกินมากมาย มีเซเว่น มีอเมซอนครับ ชาร์จตัวนี้ก็จะมีทั้งหัวชาร์จ CHAdeMO หัวชาร์จ CCS แล้วก็หัวชาร์จ AC ได้ความแรงสูงสุด ของการจ่ายไฟอยู่ที่ 120 กิโลวัตต์อาวครับ แล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงตู้ชาร์จสถานีชาร์จที่ 10 แล้วครับ อยู่ที่ปั๊มบางจากเมืองพลครับ อยู่ในสถานีชาร์จ PA Volta นะครับ ตัวนี้อยู่ในปั๊มบางจากเลยครับ มีทั้งหมด 2 ตู้ด้วยกันครับ ก็คือ ตู้นี้ก็จะมีทั้งหมด 3 หัวเลยคือ AC CCS แล้วก็ CHAdeMO ครับ อีกตู้หนึ่งก็จะเป็น CCS แล้วก็ CHAdeMO ครับ และนี่ก็เป็น 10 สถานีชาร์จที่โอ๊ตพามาชมในวันนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลที่โอ๊ตนำเสนอไปจะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่มีรถไฟฟ้าอยู่แล้ว หรือท่านผู้ชมที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า ให้มั่นใจได้เลยครับว่าจังหวัดขอนแก่นเรามีที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าถึง 10 ที่ด้วยกัน นี่ยังไม่รวมตามโรงแรมต่างๆอีกนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามช่องทางที่จะขึ้นด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ